คืนนี้ฉันออนไลน์และจัดการเรื่องสุดท้ายให้จบหลังจากนั้นจะไม่เข้าไปเล่นอีก ไปรายชื่อสมาชิก ควันไฟบอกพิกัด คุณได้ตัดความสัมพันธ์กับหลางสิงแล้ว คุณถูกเตะออกจากควันไฟบอกพิกัดแล้ว ลาก่อนหลางสิง เฮ้อหลาง ผู้ชายคนนั้นที่เจอในโรงอาหารเมื่อตอนกลางวันคือหยางเหมาจวนเหรอ นายมองออกแล้วไม่ใช่หรือไง ฉันเห็นนายเตะเขาออกจากกลุ่มก็ถึงได้แน่ใจว่าเดาไม่ผิด ก็แค่เลิกกันในเกมไม่ใช่หรือไง อย่าไปใส่ใจนะ ไม่มีเมียแล้วก็แค่กลับไปมองหาคนที่สวยกว่า มีแบบไหนที่นายอยากได้แล้วหาไม่ได้บ้าง เอ่อ ตายสิ นายคงไม่ได้ชอบเขาจริงๆหรอกนะ นายพูดเพ้อเจ้ออะไร ฉันจะไปชอบผู้ชายคนหนึ่งได้ยังไง ในเมื่อนายไม่ชอบเขาแล้วก็ทำไมยังโกรธได้อยู่อีกอะใช่ ฉันยอมรับว่าฉันเคยชอบเขา แต่คนที่ฉันชอบคือเขาที่ผมยาวสวมกระโปรง เขาที่เสียงหวานหวาน ตอนนี้เพศเขาเป็นของปลอม เสียงก็ปลอม คนคนนี้ปลอมไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า บางทีแม้แต่นิสัยเรียบร้อยนั่นก็คงจะแสร้งทำด้วยซ้ำ นายคิดว่าฉันยังจะชอบเขาหรือไง คนที่น่าหัวเราะไม่ใช่หยางเมาจวนแต่เป็นฉันที่โง่ เขาแสดงได้ดีขนาดนี้คงจะทำผิดจนเป็นนิสัย ในวันนั้นอีกฝ่ายก็เป็นคนสารภาพความจริงกับเฮ่อหลางด้วยตัวเองนะ คนที่ชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่นในเกมคงไม่ทำแบบนั้น ช่างเถอะ ตอนนี้เขากำลังโกรธไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้กับเขา ฉันอยากเตือนนายไว้ว่าพอเปิดเรียนพวกเราก็ต้องย้ายไปวิทยาเขตเก่า ถึงตอนนั้นพวกนายอาจต้องเจอกันนะ ก็ลองกล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าฉันสิ หลังเปิดเรียนหนึ่งเดือน ภาษาอังกฤษนี่ยากชะมัดเลยนะ ฉันยอมเรียนเลขทั้งวันแทนวิชานี้ดีกว่า ใครใช้ให้นายเอาเวลาท่องศัพท์ไปอยู่กับสาว คนคุมสอบมาแล้ว ช่วงก่อนหน้านี้เราออกไปทำงานต่างเมืองกับศาสตราจารย์เพิ่งกลับมาเมื่อสัปดาห์ก่อน ไม่รู้เลยว่าเฮ่อหลางเปลี่ยนวิทยาเขต จะหนีก็ไม่ได้ ฉันมาคุมสอบ การสอบกำลังเริ่มแล้วขอให้ทุกคนนั่งประจำที่ ถ้าไม่มีที่เก็บโทรศัพท์ สามารถใส่ในซองนี้ได้ อีกเดี๋ยวผมจะตรวจสอบโทรศัพท์และยืนยันข้อมูลผู้เข้าสอบ เก็บโทรศัพท์ด้วย ไม่งั้นจะถือว่าทุจริต นายต้องการซองจดหมายไหม <laughs> ท่าทางเรียบร้อย เมื่อเสแสร้งต่อหน้าฉันอีกแล้ว สีหน้าไม่เปลี่ยน เขาคงยอมให้เราโทรศัพท์ไปแล้วละมั้ง รบกวนขอดูบัตรประจำตัวเพื่อตรวจสอบข้อมูลด้วย ถ้าเราเบี่ยงตัวไปเอาบัตรประจำตัวจะทับโดนมือกับข้อสอบของเขาหรือเปล่า คิดอะไรอยู่ ตาหรือมือนายกันแน่ที่มีปัญหา ไม่รู้จักหยิบเองหรือไง